ตัดสินใจครั้งนี้ คือการเลือกผู้นำ ผู้นำที่เหมาะกับสถานการณ์ผู้นำที่จะสามารถนำพาประเทศไปได้ ที่ หลายๆคนมีวาทกรรมบอกว่า ท่านพลเอกประยุทธ์ ยึดอำนาจ จากประชาธิปไตย ลองนึกดูสิครับมันไม่ใช่ วันนั้นท่านเข้ามา เพราะประเทศ กำลังเกิดสงครามกลางเมือง ท่านได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์ และท่านก็ทำให้สงบได้จริงๆ